มืงอไม่ที่ฉันสึกเหนื่อยได้ไหมไปล่อยให้ฉันได้เช็ดนึ่งตาให้เธอและปล่อยให้ใจของเธอได้ลืมได้ไหมเรื่องราววันนั้นที่มันทำร้ายขอให้ฉันได้ลบได้ไหมใช้หัวใจของฉันยู่ย่าให้เธอมันคงไม่แฟร์เธอเรื่องของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉันได้ไหมอยากให้เธอร้องรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พอรักและลืมทุกๆุกอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจไม่ต้องกลัวรักนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บซาก ครั้งหรอรู้ไว้ว่าก่นที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจอาจเป็นเพียงครั้งแรกที่เธอมองฉันแต่เธอรู้ไหมไม่มีสักวันที่ตัวฉันไม่ได้มองมาที่เธอ จะเป็นคนที่ยืนข้นขางเคียงเสมอจะเป็นคนที่เธอหันมาก่อเจอมีอะไรให้เธอพิงเมือเธอต้องการมันคงไม่แฟร์เรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉันได้ไหมอยากให้เธอลองรัก หมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจรักฉันโดยหัวใจไม่ต้องกลัวหัอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บแทกครั้งหรือรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำธอ สีเจอยากให้เธอร้องรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พอรักและลืมทุกๆอย่างมอง